ประเพณีการแห่หางหงส์เป็นประเพณีของชาวมอญที่จัดขึ้นในเทศกาลสงกรานต์ที่ได้สืบทอดกันมานานแล้ว เพราะมอญเป็นชนชาติที่มีอารยธรรมเก่าแก่รุ่งเรืองมาในอดีต และเป็นชนชาติแรกที่ตั้งถิ่นฐานในพม่าที่นับถือศาสนาพุทธอย่างเคร่งครัด ส่วนคติในความเชื่อนั้น มอญมีคติความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องหงส์เป็นพิเศษ โดยมีความผูกพันมาก เพราะถือว่าหงส์เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นชาติมอญ และยังเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองในการสร้างชาติมอญอีกด้วย มีเรื่องราวอันเป็นตำนานบันทึกไว้ในพงศาวดารเกี่ยวกับการสร้างเมืองหงสาวดีเล่าสืบต่อกันมาว่า ในสมัยพุทธกาลดินแดนอันเป็นที่ตั้งของเมืองหงสาวดีนั้นยังเป็นทะเลอยู่ เมื่อน้ำแห้งจะเห็นเป็นภูเขาผุดขึ้นมา เมื่อมองแต่ไกลดูเหมือนมีเจดีย์ และเมื่อน้ำขึ้นเปี่ยมฝั่งก็ยังสามารถมองเห็นภูเขานี้โผล่ขึ้นมาพ้นน้ำอีก ในครั้งนั้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จมาถึงบริเวณที่ตั้งเมืองหงสาวดี พระองค์หันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออกก็ได้ทอดพระเนตรเห็นหงส์ทองสองตัวลงเล่นน้ำอยู่ จึงทรงทำนายว่าการสืบไปภายหน้า บริเวณที่หงส์ทองลงเล่นน้ำนี้จะเป็นมหานครชื่อว่า เมืองหงสาวดี ต่อมาเมื่อเวลาผ่านพ้นมา หนึ่งพัน ปี โอรสของพระเจ้าเสนคงคาและวิมลราชเทวี ชื่อเจ้าชายสมละ และเจ้าชายวิมลละ ซึ่งเป็นเชื้อสายนาค ได้มาสร้างเมืองตรงที่หงส์ทองลงเล่นน้ำ และได้ตั้งราชวงศ์ขึ้นปกครองต่อมา จากตำนานนี้จึงทำให้ชาวมอญสมัยก่อนนั้นได้สร้างพระเจดีย์และรูปหงส์ทองสองตัวเกาะกันในบริเวณที่เชื่อว่ามีแผ่นดินยกขึ้นมาจริง และตั้งแต่นั้นสืบมา หงส์ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ธงชาติของมอญเมื่อครั้งอย่างไม่ล่มสลาย ลักษณะหงส์ของมอญจะมีลักษณะคล้ายเป็ดปากแบนและเรียว มีหงอนเล็กน้อย ช่วงคอไม่ยาว มีแผงคอเป็นชั้น หางงอนยกขึ้น เท้าเป็นพังผืด แบบเท้าเป็ดหรือห่าน มีปีกแนบกับลำตัว มีลวดลายที่ตัวและหาง ลำตัวมีลักษณะอ้วนป้อม เนื่องจากมอญถือว่า หงส์เป็นสัญลักษณ์ที่หมายถึงความเป็นชาติดังกล่าวมาแล้ว ถึงแม้ว่าชาวมอญจะอพยพไปที่ใด เมื่อรวมกลุ่มเป็นชุมชนมอญขึ้น ก็จะใช้รูปหงส์เป็นสัญลักษณ์ เพื่อบ่งบอกของความเป็นมอญอยู่เสมอ โดยการนำผ้าที่มีรูปหงส์ไปปักไว้ที่ยอดเสาบริเวณที่เห็นได้แต่ไกล ส่วนใหญ่จะเป็นวัดเพื่อใช้ในการทำบุญ หรือเป็นสถานที่สำคัญของชุมชนมอญนั้น ประเพณีการแห่หางหงส์หรือประเพณีถวายธงตะขาบ เป็นประเพณีที่กลุ่มมอญของจังหวัดปทุมธานีได้สืบทอดมานานแล้ว จะจัดขึ้นในวันสุดท้ายของวันสงกรานต์เพื่อเป็นพุทธบูชาถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือว่าเป็นประเพณีที่มีอานิสงส์มาก ก่อนจะถึงวันสงกรานต์ชาวไทยเชื้อสายมอญจะนัดกันไปชุมนุมที่วัด เพื่อช่วยเย็บผ้าที่จะทำหางหงส์และประดิษฐ์ดอกไม้ ไว้สำหรับตกแต่งหางหงส์ให้สวยงาม ขนาดของผ้าที่ใช้ทำหางหงส์ยาวประมาณ สามจุดห้าศูนย์ เมตร กว้าง หนึ่ง เมตร โดยใช้ไม้ไผ่สานเป็นโครงมนทั้งหัวและท้าย ส่วนลำตัวใช้ผ้ายาวทั้งผืนติดให้เป็นรูปสัญลักษณ์ ส่วนทางหัวใหญ่กว่าทางหางเล็กน้อย ที่ขอบใช้เชือกเดินเป็นเส้นทั้งสองข้าง โดยเย็บเป็นขอบผ้า เข้าขอบ แล้วเหลาไม้ไผ่ผูกขวางจำนวนเก้าอัน เพื่อให้ผ้านั้นกว้างออก แล้วนำดอกไม้ที่ประดิษฐ์ด้วยผ้าสีต่างๆ นำมาประดับข้างละเก้าดอก แล้วติดดอกไม้ตรงกลางผืนเก้าดอก ส่วนตรงหัวติดลูกตะกร้อสานด้วยหวายสองใบ ส่วนท้ายสามใบ ใช้ผ้าพันตะกร้อโดยรอบ หรือติดดอกไม้เพื่อความงาม ส่วนหางใช้ผ้าเยื่อไม้หรือด้ายสี ผูกเป็นกลุ่มหรือเป็นริ้ว แต่ถ้าบางคนมีศรัทธาอันแรงกล้า ก็จะตัดผมตนผูกไว้ที่ปลายธงเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา การทำหางหงส์นี้จะทำที่บ้านหรือที่วัดก็ได้ แต่ส่วนมากจะทำที่วัด เพราะสถานที่กว้าง สะดวก และยังเป็นที่รวมคนอีกด้วย การทำหางหงส์นี้จะใช้เวลาเพียงสองวัน หลังจากทำหางหงส์เสร็จแล้ว ก็จะแห่หางหงส์ โดยมีขบวนเถิดเทิงกลองยาวเดินไปตามหมู่บ้าน เพื่อประกาศว่าประเพณีการแห่หางหงส์หรือประเพณีถวายธงตะขาบนี้ได้เวียนมาบรรจบครบรอบ และเชิญร่วมทำบุญดังกล่าว จากนั้นก็นำไปถวายพระที่วัดเป็นอันเสร็จพิธี อานิสงส์ของการแห่หางหงส์นี้ถือว่าเป็นกุศลทานอย่างหนึ่งที่มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาแล้ว และเป็นการระลึกถึงพระรัตนตรัย จึงถือเป็นประเพณีที่พึงปฏิบัติกันสืบมา นอกจากนี้ ประเพณีนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อของกลุ่มชนชาวมอญที่ได้ให้ความสำคัญ และตระหนักถึงคุณค่าสัญลักษณ์ของรูปหงส์ที่มีความสำคัญลึกซึ้งเกี่ยวกับชีวิตจิตใจ อันเป็นความผูกพันในความเป็นชาติของมอญอย่างแน่นแฟ้นอีกด้วย